กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ มาพบมาพ้อกับแม่น้องเชออีกแล้วแม่พี่น้องมื้อนี้ โดยมาพี่มา โดยพบพ้อกันมื้อนี้เนาะ คือสิคุ้นหูคุ้นตากันดีพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันอยู่บ้านแม่ลูกอ่อนมื้อนี้เนาะ พอดีว่าเมื่อวานพี่น้องเอ้ย เรามาจากโรงหมอโรงพยาบาลแล้วเนาะ ทางแม่น้องเชอกับพ่อน้องเชอเพิ่นเนาะ ก็แวะมาเยี่ยมหลานน้อยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้พบได้พ้อกันจักเทื่อเลยเนาะ เพราะว่าแม่น้องเชอมาเยี่ยมเราตอนนั้นตอนที่เพิ่นเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้คลอด มาบัดนี้ <laughs> คลอดแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาบ้านมาซ่องเรียบร้อยเลยเนาะ ทางเฮาก็สิมาเยี่ยมเบิ่งหลานน้อยก่อน เห็นแต่ในรูป หน้าจ้ำม่ำอยู่ มาเชอปะ โดย ไผนะมา อ๋อ เอ้ย มีก็มาบัดนี้ ไป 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 มาเยี่ยมหลานน้อยกันพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็คือสิม่วนซื่นอยู่ดอก ลูกหลานเอื้อยน้องเนาะ พี่น้องมาหุ่มมาอันโฮมกัน พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันเฮือนเรา เอ้ยมี มาเยี่ยมหลานน้อยคือกันบ่
ยังบ่จักเลย
ยังบ่จักบ่ <laughs> แม่พามาหยังก็บ่จักพี่น้องเอ้ย ไป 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 เข้าไปเบิ่งอยู่ในเฮือนในซานแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ ตาดำได้หยังมาให้นะ ฮะ บ่มี <laughs> ตาดำมาบ่มี ทุจ้าก่อน ทุจ้า ไป
สบายดีเด้อ
โดย ผู้
มาเยี่ยมมายามเบิ่งก่อน
ไป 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 สมอน เข้าไปเบิ่ง โดย มาเฝ้าเครือกล้วยอยู่เลยเนาะ <laughs> กล้วยมันเครือพี่น้องเอ้ย ย่านขโมย <laughs> มา เอาจองไว้เด้อ ออกมาเด้อ โดย เฝ้าหยังบ่ ยังทันได้ชุกคักก็ได้ เสียงดังแน่น้องเชย มา ไป
เอ้า อยากนอนนี่
เอ้า อยากนอนบัดนี้ ตอนเรามันได้มีเด้ น้องเชยนะ อ้าว มาให้น้องมาจากนอน
สีชมพูคือกันกับน้องเชอเลยเนาะ
เสือคือเขากับเสือเลยติ ไป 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 ไป
มาถามมันก่อน ขึ้นได้ฮู้มา
เรามานอนคืนแรกเลยเนาะ เป็นจังใด ผู้พี่น้องเอ้ย มานอนนำแม่เพิ่นน่ะปุ้ยอยู่
แม่น้องส้มเพิ่นก็นอนที่เลยบ่
โดย แม่น้องนี่
<laughs>
น้องส้มน่ะ นามน้องเชอเอิ้นเอิ้นน่ะนะ ส้มน้อยส้มใหญ่พี่น้องเอ้ย เอ้ย นมปีน้องบ่นะ โดย เจ้าบ่ได้มีฝาบ่ลูก ฝามัน เอาฝามันปกเป๊กเป๊ก <laughs> ยังว่าน้องยังน้อยอยู่บ่
เอาลูกละ
ไปไปไปเข้าไป
ลงก่อนลงเบิ่งอยู่ลงเบิ่งน้องอยู่อ่ะ
ยังไม่ละจุ่มน้ำร้อนติ
เดี๋ยว
เอาอยากนอน
นี่
เอามาให้น้องก็อยากนอน
เอาฝากน้องเด้อ
ไปไปไปให้น้องไป ไปไปให้น้องผู้น้องอยู่ผู้ไปเอาไปเอาไปเอาไป
เออ เอาเหี่ยว เหี่ยว
เอาไปเอาไปเอาไปเออโอ้ใหญ่กว่าคนเลยพี่น้องเอ้ย
สั้นพ่อไปก่อนเด้อ
เอาไปเลย
ไปแล้ว
โอ้โดยไปไปไปซะ
โอ้ยสบายดีเนาะ
มื้อนี้อันมากับพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยให้พ่อเพิ่นมาส่งให้น้องให้น้องเพิ่นนะ
มื้อแรกก่อนสิมาเยี่ยมใหม่
โดยมาแรงจะมาแวะอีก เฮ้ยมาให้น้องมาไว้เบิ่งในน้องมาเบิ่งใกล้ๆไป ไปพี่น้องเอ้ยให้ตาดำมาเบิ่งน้องใกล้ๆกัน ยังกินนมบ่กินนมปีบ่นะ นมชงบ่นะอ้าวบ่ได้กินนมตัวเองบ่ปั๊มน้ำเออน้ำกันโดย
สบายดี
เอาพี่มื้อนี้เพิ่นเอื้อยเพิ่นให้จับก่อนจับก่อน
แบบว่าให้กินนั่นชื่อได้แบบว่าบ่ทันนมมาชื่อได้
อุ้ยพี่น้องมื้อนี้เอาอุ้ยอยู่น้องเชอเห็นคักเด้อบ่หน้าน่ะเออมีมาเบิ่งแหน่ มาเบิ่งแหน่ <laughs> เบาลีน้อยหรือสาบุญมีน้อยนี่
โอ้ยใส่ได้น้องแท้นี่ ใส่ได้น้องแท้นี่
ได้น้อง <laughs> เอาโดดไปเอาเราสดเชอเปิดมาให้น้องให้น้องเอาโดดให้น้องเด้อ งามซ้ำหนับนี่มันเอาเข่าก็น้องซ้ำแต่อุ้ยอยู่
พ่อบัดกระดูกติ มึงว่าเบิ่งน้องนี่แก้มมึงแม่แก้มนะ
ว่าแก้บเนาะใช่บำรุงดีแล้วนี่โอ้พี่น้องเอ้ยพวกนี้
และ คนมีหยังก็เข้าเบิด
แต่อุ้ยอยู่
ทางอะนะ
นี่น้องชุมให้ได้มั้ยนี่ ลุงเฮิมป้ามุนนอนพี่เลยติ นอนเฝ้าหลานพี่น้องเอ้ย
คือว่ามีแต่นอนเถอะนี่
หากันนอนนี่ได้
เอามา อันนั้น
หากันนอนนี่
เว่าเสียงดังๆด้วยเช่ให้น้องตื่นใช่
คือว่าเห็นยามใดทางคิดคือว่ามีแต่นอน
บ่เห็นติ
อาบน้ำแล้วนี่นี่ละนอน
โตมาถึกช่วงหลานนอน ไปไปเบิ่งไปเบิ่งไป
เบิ่งน้องเอาไปดิน้องส่งให้
ว่าตอนแรกเที่ยงคืนตื่นมากินนมร้านตอน
ตะ
นอนนั่นอยู่บ่
แจ้งกะ
หูอยู่บ่
ฮู้อยู่บ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
เวลาเพิ่นกินนมน่ะตื่นขึ้นมาโลดหายโลดกับเพิ่นเปลี่ยนให้นม
บ่ได้ยากติ
ต้องให้คนตื่นกันนะบัดมือเพิ่นน้อยเฮ้ย
เบิ่งหันมือนะ
แม่มือเพิ่นน้อยแท้
อู้ยเสียงเล็บนางยาวแท้นี่ เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย
บัดบ่ชมกับหน้าตาเลยหั้นนะมือ
ปหน้าตัวอุ้ยอีดิ น้องเชอ เอาบ่น้องเชอเอาบ่น้อง
เอาเอาได้นี่ได้นี่เอาได้นี่ได้นี่
เออ แม่นั่นแหละ เจ้ามาบอกให้น้องนอนเด้อนอนนุ่มๆเด้อเอามาให้น้องก็อยากนอนเองพี่น้องเอ้ย มีแล้ว
มีเลย
มีแล้วบ่ โอ้เจ้ามีแต่บ่ให้มีมีคือบ่อยากเบิ่งน้องแท้มี ฮะ
ได้น้องใหม่จักนี่บ่
อยากได้น้องใหม่บ่เอาน้องใหม่บ่เออนั่ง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 กับน้องบ่ดุเด้อ
แม่จะจับโลด
ส่งให้ยังนะ
เออมาหันลุงเฮิมน้อยให้แล้วป้ามุนเอ้ยอยากกินนมบ่จัก น้องอยากกินนมบ่ อยากกินน้ำก้อน <laughs> เอ้ยบ่ดีเพิ่นนอนบ่
เลย
ป้าพอลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ยพัดกันนอน
เมื่อยหลายมื้อหลายคืน
แน่เนาะ เมื่ออยู่พออยู่โรงพยาบาลพุ่นก็บ่แห้งไอ้ติ
เลย
มาอยู่บ้านนี่
กินอยู่
กินเสริมบ่เสริมน้ำ
กินเชิญเวลาบ่ทันได้
ออกแห้งอยู่บ่นมแม่
เอาคือว่าเชิญนะคือว่ายังใหม่อยู่
เฮ็ดลูกเฮ็ดน้องๆลูกเฮ็ดน้อง
ไม่อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่รู้
บ่ดูด
แบบว่าเออยังบ่เคยนะบ่ได้กันนะ
มันบ่ค่อยมีเหียมันบ่เคย
แบบว่าให้เพิ่นดูดบ่อยๆเนาะ
ให้ดูแล้วก็ ให้ดูแล้วก็จึ้งอยู่สิแหละนี่
เฮ้ยเปลวมาเฝ้าน้องบ่เจ้ากะ โดยมาเฝ้าน้องอีพี่โดย
และเพิ่นหายเพิ่นอยากให้แห้งอันแหละ
เบิ่งช่างแก้มนะพี่น้องเอ้ยเห็นวันนี้อยากได้อีกคนเลยพี่น้องเอ้ย
คือลูกคนจีนเนาะแบบเวลาแบบ
เนาะ นั่งนั่งนั่งแม่นั่งน้ำเออนั่ง
กินละลายที่ขี้เกียจมันเป้าคือแบบนั้น
เอานั่งน้ำน้องเด้อนั่งน้ำน้องเด้อทุจ้าประดุมกันนั่งกันทุจ้าสบายดีกัน
อ่ะนั่งนั่งน้องช่วยค่ะแค่นุ่มแค่
สบายดีกันไหม จุน่าอึมเพิ่นหายนะฮะ
คักแค่นี่
นอนคักแท้ตื่นอยู่ว่าเพิ่นมาหา
นั่งเฮียงกันอยู่หั่นน่ะ เฮ้ยเราหากันนอนมาเสร็จแล้วตื่น
เฮ้ย
นะเว้ย
ก็นอนไปโมงหนึ่งได้เพิ่นเจ้าจิขึ้นมา
นอนพี่บ่นี่
เอ้ากินนี่ยังเมินอยู่เนาะ ใช่ว่ามันเฮ็ดจังแง่มอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยข่อยสิลากันต้มหน่อไม้เจ้าข่อยเห็นเจ้าต้มหน่อไม้พังๆอยู่ทางขึ้นมาหั่นโดยลูกเสียงดังน้องตื่นนี่ล่ะ
แม่
โดยนั่งอยู่นี่แหละในเฮือนน้อง
นมเจ้าบ่น่ะ
นมเพิ่นหั่นแหละ
เพิ่น
<laughs> กันแม่นนมเพิ่นเพิ่นก็บ่กล้าดูด
เปลี่ยนรถของน้องนี่
เปลี่ยนเอาไปกับน้องๆไป
เนี่ยน้องงามเนี่ย
เปลี่ยนเอาไป
เปลี่ยนกันบ่
เปลี่ยนเอาเด้อ เปลี่ยนเอาไป โอ้ยบ่ได้ชวนอ่ะนี่
นมยังก็นมยังก็เพิ่นว่านะ
อะหยัง
นมยัง
นมปินมปิ
นมปี
จักเป็นหยังแม่นมปินมปิสูงนะลูกสูง นั่งจับเจื้อนั่งจับเจื้อ
น้ำในน้ำตู้แล้วเพิ่นเอาออกมาให้กิน
<laughs> หากินบริการกินเองเด้อติ
หาเองเด้อ
หากินเองหากินเองพี่น้องเอ้ย
ให้เองเด้อ
โอ้ทางป่ามุนลุงเฮิงเพิ่นเฝ้าอยู่นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเฝ้าหลานน้อยเพิ่นเนาะ เฮือนกว้างอยู่คักอยู่ดอกเย็นอยู่จ้วยอยู่พี่น้องเอ้ย ทางบอรี่เพิ่นดีอยู่ในห้องพุ่น เฮือนเรา
ก่อนที่อยู่ในห้องป้าลูกกันนอนอยู่ข้างนอก
เออ <laughs>
ยุงก็ประตูกระพือ
เออยุงก็ประตูเอามุ้งมากางนะเชอ
คุณมากลางกันเพื่อนเพิ่นก็ไม่มาหอยได้ตั้งตอบกบมุ้ย
แม่นอยู่ ผูกได้กกเฉากกเฉาไว้นั่นนี่เกาะไปด้วยนี่เกาะไปด้วยแถวนี่ เย็ดดอกเต้นทุจ้าไปลงนะบ่ฮะสบายดีงามๆเด้อ
สบายดีสบายดี
สบายดีจะได้น้องให้ได้น้องให้ได้
สบายดีค่ะ
เอานมมือจับเจ้า
เจ้าสิเมื่อน้ำไผบัดนี้
เอาให้ปาเตอร์มารับสิดอก
เออ
ปาเตอร์เราเอารถไปแต่ว่านี่เด้ตามเมื่อวานนี่
เอา ชวนเพิ่นอยู่ไปว่าคือกะ
ตามมาบ่
ตานอน
เออหันถ่ายตาตื่นเพรสเนาะ บ่ตื่นแน่นอนจากอุ้มเลยนะเชอ
บ่เช้าเด้จน 11เด้
มาเบิ่ง มาเบิ่งแม่สิไปเบิ่งน้องคักๆนี่เบิ่ง ไปเบิ่งให้ชอบเบิ่งไปอย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ เอาบ่น้องเอาบ่น้องถามเด้อ เอาบ่น้อง หึ เอาเด้อบอกอีพ่อเด้อชายหัวเด้อเอาเด้อบอกอีพ่อเอาบ่น้องนะ นอนกัน
พ่อจัดการ
บอกอีพ่อเด้อขนาดน้องเนี่ยพ่ออยากได้น้องไปสิเด้อบอกพ่อเด้อ อยากได้น้องบ่
บอกแม่แล้วเนาะเชอ บอกแม่อย่าคุ้มเนาะเชอเกี่ยงกับพ่อเนาะเชอ
ให้น้องเชื่อใหญ่ก่อนเรียกน้องช่วยได้ก่อนเนาะน้องมีเนาะซ้ำไม่มีก่อนบ่เอ้ยมีจักปีเด้อมีนี่สามบ่
3 ปี
ให้มีซ้ำไม่มีก่อนให้น้องเชื่อซ้ำไม่มีก่อนเนาะเชื่อ บอก เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ไงเชื่อ ปากไม่คือปากต้องเชื่อได้
น้องเชื่อได้นี่แมวน้องเชื่อ
คือไผ่บอกสมัยคือไผ่คือบอดี้บอก อย่าคืออยู่ได้นะ แม่ก็สมัยเยอะแม่ก็
ลูกเขาปู
ตาก็ตาสีตีๆได้เนาะตาเพิ่นนี่คือสิบ่แม่นตาสองสั้นไปจักอะไรบ่
ด้วยเป็นไม่ประดินน้องเชื่อ
ป้าเว้าเสียงดังๆกับตื่นๆนะพี่น้องนะ
หัด น้องเชื่อเอิญ
ไปแม่ไปดินน้ำน้องนะดินน้ำเอื้อยไป อย่าจะดื้อเลยลูกเราอย่าดื้อเด้อ นุ่มปี้น้อยน่ะได้ของขวัญอีกอ๋อของไผใช่เลย
น้ำปี
ของบ่บุญ
ของบาบุญสารวัตรบ่
เลย
ของไผนี่ของไผ ของบุญ <laughs> ของบุญใช่ของดินนะใช่ของดินน่ะ บ่มี
บ่มี
<laughs> บ่มีก็ได้ขึ้นมาของดินน่ะบ่มี บ่มี
เออมีบ่มีนี่เนาะ
นั่นแหละบ่มีที่เพิ่นโอ้ยเนาะเอาไว้นอน บ่ปงบ่นี่ เช้าเจ็บบ่แผลน่ะ
เจ็บ
หานตู้โป้งซะ
เจ็บบ่แห้ง บ่ได้
ตู้โป้งนอนไหนนอนแบบตื่นยุบยับเลยยันว่าเพิ่นติดมือเนาะ
จะหน่อยหยาบนะคะ
แบบว่าคันนอนแต่ปรุงเนี่ยยันว่าเฮาอุ้มไปสิยันเพิ่นติดมือเลยนะ ปรุงแล้ว
มีเปลวนี่
นอนนั่นแหละ เอาปิดปรุงบ่ ปรุงมึงอยู่เอามาแม่ปะเอานอนในบ่
บ่นอนในก็ได้ นอนในก่อน
ยันว่าเพิ่นนั่น
นอกหลายโพดน้อยหลายไม่
เสียงดังดิปุบปับปุบปับเลยเนาะ เอาไปนอนน้ำพอมันพุ่นซะเนาะ
เดี๋ยว เต้นมา เต้นคุบโลได้นั่น
แต่ เต้นคุบบ่เอ้ยเบลเหรอเอ้ยเบลยังบ่มาพี่น้องไง เอ้ยเบล
นี่ก็พอแล้วแล้วนี่จ้ะ
เจ้าก็เบิ่งน้องได้ยังบ่ชินได้เนาะแต่เก่าแบบพากันโดดไปโดดมาอยู่เนี่ยบ่คิดว่ามีน้องเด้
ใกล้ไหนยังบ่ได้ใกล้ใกล้ไหนยังบ่ใกล้ได้นี่
แต้มเฮ็ดหยังเอาตัวเดือดมา มาแก้มเพิ่นพี่น้องไง แต่ว่าคักแน่เลยไปเอาไม่เอาอีกคนนึงนี่ ตัวอุ้ยอยู่เนาะจะเป็นแต่เพลง นอนคือสิฮู้บ่ได้หายไปในห้องบ่กลางคืนน่ะ
คือว่า เกี่ยงไว้เนาะ
เกี่ยงได้เหมือนคน
หายเวลาเพิ่นจะกินนม
คือคนแบบเป็นเดือน2 เดือน3 เดือนนี่ติ
กินนมอิ่มแล้วก็นอน
จะแม่นเนาะ
แล้วเพิ่นให้นี่ก็เปลี่ยนแพมเพิร์สเพิ่นก็นอนบัด
ถามความรู้สึกแม่เป็นได้ตอนน่ะลืมเลยพี่น้องเลยเนาะลืมถามตอนอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าเฮาอันแม่ปุ้งเฮาคิดไว้นี่ว่าสิคลอดเองเนาะคลอดธรรมชาตินั่นแหละเป็นได้บาดนี้ เจ็บบ่ เพิ่นเฮ็ดได้อันตอนผ่านี่เพิ่นใส่ยาซาบ่
บอกดังบ่
บอกหลังบ่คือใส่ยาซา บอกหลังนี่เฮ็ดได้แบบเฮารู้สึกบ่
รู้สึกเบิดได้ยินเบิดน้ำหมู
แต่ความเจ็บความหยังนี่
บ่มี
มึนเลยบ่
แม่
แบบเดียวกับใส่ยาซาบ่
เดี๋ยวนั้นบ่
แต่เฮามันตอนนั้นก็กุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กอยู่นะติ
ได้ยินเบิด
ได้อยู่รู้สึกบ่ได้หลับบ่ได้นอนบ่
บ่
แต่พูดแน่เท่าเฮิงพูดได้บ่จักนั่นมันจัง
ถ้าปาดไปยังเรียบร้อยยิบยังเรียบร้อยบ่
จังหูชื่อเจ็บมันนี่ติ
แล้วก็เพิ่นออกมาส่งห้องพักฟื้น
นอนก็บ่ได้แล้วนี่บ่
ชั่วโมงครึ่งเอาแล้วบาดนี้ เริ่มอาการเจ็บได้สั่นจนสั่น
เป็น
ใครดอกบ่ให้เนาะเว้ย
เนาะ
จุดอดเอาได้บ่ให้ก็ทั้งอย่างแล้วทั้งเรือทั้งอย่างแล้ว
แบบตอนนั้นเบิดบ่ความเบิดดิมันบ่ มันแบบนี้เพิ่นนั่นบ่สิเลย
ว่ามันเป็น เจ็บเจ็บบ่เรื่องเจ็บเรื่องปาก
คันสิว่ามาเปรียบเทียบกับเรื่องคลอดเองเฮาก็บ่จักเราก็บ่จักบ่ได้เนาะว่าคลอดเองมันเจ็บส่ำใดหั้นนะมาสิมาว่าอันใดเจ็บกว่ากันว่าบ่จักว่านี่ ประมุนก็บ่จักเรื่องปาดเลยติว่าได้ใด เอ้ยสิประมาณเดียวกันเนาะเจ็บคือกันบ่ได้เนี่ยนะ
เจ็บพออาจจะเจ็บแผลจะนี่น่ะ
เออ
เอาคลอดที่จะเฮากันแต่มันเย็บ
ธรรมดาเนาะ
แผลเย็บธรรมดา
เอาคลอดบัดเฮาเมื่อยเบ่งเนาะ
ช่องธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติเด้
เจ็บแผลแล้วอารมณ์มันตึงหมดเลย
ปาดแผลสดเนาะปาดสดเลยบัดนี้
แต่ย่านเนาะบ่ได้ก็เนาะ
เย็บอีกบัดนี้
พอวันนั้นนั่นก็คิดย่านนะพี่น้อง
เจ็บปวด
นี่
เจ็บคือใหม่ๆนะ
สาเหตุหยังก็เพิ่นบอกว่าให้เฮาปาดนี่
เปิดแล้วก็น้ำข้ามออกเบิดบัดนี้นะ
อย่างนั้นน้ำข้าวปลาบ่น้ำปลา
น้ำข้าวปลาออกแล้วก็มดลูกบ่เปิด
อันเจ็บนี่จักมื้ออันเจ็บนี่
อุ้ยหลายนะเนาะเราเจ็บเออเป็นอาทิตย์เพิ่นบอกทิศปลาย10มื้อเพิ่นจะบอก10ปลายมื้อเพิ่นจะ
ที่ปลายแบบนี้เนี่ยน้ำข้าวปลามาออก ครบมื้อแล้วครบมื้ออะไรอย่างนี้เนี่ยไปหาหมอนะ
พอหาก็ง่วงเงี่ยวมา เราสิปล้นลูกสาวไปแล้วไม่ใช่ เราสิปล้นลูกสาวไปนั่งเตี้ยๆนั่งเตี้ยๆเลยพอน้องหายพอน้องยูริหาย ยูริหายได้
หลับบ่
รับบอกให้แม่เพิ่นไปปรุงไว้อยู่จนได้ยามได้ค่ะ ยามเป็นยาม
อุ้มรถผมยังใหม่นี่
บ่ตอนใหม่ๆน่ะคือปวดอยากอุ้ม
เอออุ้มรถนะ
บ่อยากอุ้มเลยตอนเพิ่นติดมือเฮาเฮาก็บ่อยากอุ้มบัดนี้เฮาก็เมื่อยเด้ ตอนนี้คือปวดอยากอุ้มอยู่ นอนข้างแน่ดีนะ เดี๋ยวกินอีก
นี่ก็ตื่น
มื้อแน่บ่มีข้างดอก น้องบ่มีข้างดอก น้องเชิญเชิญอย่าขึ้นเดินลงลูก อย่าขึ้นเดินลงบ่เลยไปนั่งน้ำไม่มีไปนั่งน้ำไม่มีไป ภาพมาทางพอลูกอ่อนเฮาพี่น้องเอ้ยเอาน้ำมาเสิร์ฟ <laughs> ชลบเป็ดเลย <laughs> เอ้ยเนาะ มือพอลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนมือใหม่วะวันนี้ได้ผัดกันนอน
บ่ได้นอนแต่คืนเลยนะ
บ่ยาวเลย
ยาวเลย
ยาวเลย
เดี๋ยวคืนต่อไปให้แม่เป็นอ่อนย้อนเด้อ บัดนี้เปลี่ยนกัน
แม่อยู่โรงพยาบาลหลายมื้อแล้ว
หลายมื้อติ โอ้ยเนาะ
โดย
อย่าดอก ฮู้อยู่ น้องเพิ่นฮู้อยู่พี่น้องเอ้ย มาแล้วก็เฮ็ดนอนอยู่ บ่ได้ติงบ่ได้นิ่งหยังได้ เฮาเว้านี่ก็บ่ได้สน คนฮู้เด้ คนฮู้เนาะ
โรงพยาบาลนี่ก็เอ๊ะ แล้วก็เอา
ตอนพุ้นน่ะ จนโจมมาอาบน้ำ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ
อาบน้ำเลย ดิ้นอยู่นิดหน่อย
กินข้าวบ่มื้อนี้ก็ได้ คือสิกินข้าวเหนียว
กินข้าวหุงบ่แม่นะ คลำบ่ ได้คลำคือเฮาอยู่บ่ บ่ได้คลำบ่ เออ
นั่นว่ายังอ่อนนิ่มอยู่
เออ
ของดอง
ของดอง ของเผ็ดของดอง คือซุเฮานี่คลำหลายอย่างอยู่เด้เนาะ แบบพวกอิหยัง ผักหญ้านี่เนาะ
คือกันแหละ
ยันว่าเพิ่นไปโฮงหมอโฮงบาลในแบบฉีดยงฉีดยาหั้นนะ มันบ่คือกันกับเฮาคลอดธรรมชาติ <laughs> ยันว่าบ่ผิดกรรม คือป้ามนก็บ่ได้ไปผิดกรรมเด้เนาะ คือป้าเตอร์นี่ เออ หุงข้าวกินกับหยัง สามียังกิน กินกับหยัง หุงข้าว
ต้มไก่ตั้งแต่
เออ
ยังกินได้เช้า
โอ้ ไปนอนนี่น้องชมไปลูกไป แม่นแล้วบ่อยู่พังๆ อยู่โพดพังๆ อยู่ หน่อไม้อันลุงเพิ่มมาบ่
ต้มแน่มื้อนี้
ทั้งต้มทั้งแกงจักบ่แซ่อยู่
บ่เตียงมาเมื่อคืน
เห็นกองเข่งอยู่ บัดพอน้องนิวออกมาโดดเหี่ยวจนเจ้าจนบ่เอาขึ้นเบิ่งเด้อ
บูดได้ลูกอะ
โดดได้ลูก
ยังบ่บูดก็ตัดเป็นถ้วยไว้
ไปๆ ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาพี่ลาน้องก่อนเนาะ ให้น้องเชอดิ้นนำน้องก่อนจักหน่อย จักเมือ เพราะว่าให้ป้ามารับพี่น้องเอ้ย เออ น้องเชอบอกว่าอยากได้ อยากนอนก่อนแล้ว
งามเลย
ได้ให้น้องนอนเบิ่งเด้อ ได้ลองประเดิมเบิ่งเด้อ น้องเชอ
ลองเลย ลองนอนเบิ่งเลย เป็นยังไง
ลองแล้วแหละน้องเชอ พวกมันนั่นนี่ บ่ให้เอื้อยขึ้นโซฟาพุ้นเด้อ ปงพุ้นบ่ ปงไว้เทิงพุ้นได้ ย่านน้องคุบ
โอ้ นุ่มคักแท้
นุ่มๆ เลยน้องเชอ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ของน้องนะ เบิ่งแน่ ของใครมาให้น้องเลย ใครมาให้น้อง
เบิ่งแน่ น้องนอนเบิ่งแน่ล่ะ
โดย โดยค่ะ
เบิ่งฮะ โต งามแท้นี่
สีชมพูจังติ เข้ากับน้องยูริเลยบ่
อยู่อันนี้
สีชมพูเลยจัง ไปเบิ่งด้วยค่ะ
ไปลองดูนะ
เบิ่งดู
ไปมาเบิ่งดู คักแท้นี่
ลองได้จังอันเอาเข้าไว้ในเนาะ เพราะว่ามีอันเอื้อยๆ หลายพี่น้องเอ้ย ยันเอื้อยๆ ขมได้ หมูบ่นะ
ใช่มาเบิ่งดู
หมู จับแม่พ่อนะ จับแม่ป้าปุ้งนะ
พ่อก็อุ้มยังบ่ได้เป็นซ้ำนะ
ลองว่ามือใหม่หัดอุ้มเด้อ
โอ้ อุ้มฮ้อนแท้นี่
ทั้งลุ่มเด้เป็นแพเพิ่นเนาะ โอ้ย ใช่น้องนอนนะ ใช่นะ ใช่เพิ่นนะ
เหมาะเจาะเลย
พอดีเลย เป็นหม่องอยู่
เออ เลย งามเป็นหยังแบบนี้
เนาะ แต่เก่าโป่งลงเล็กน้อยมันอยากตื่นได้
น้องเอ้ย น้อยโก
เออ เบิ่งน้อง เบิ่งน้องใกล้ๆ ดู เบิ่งน้องใกล้ๆ อ๋อ พอดีเลยเนาะเชอ งาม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  ให้เพิ่นนอนหม่องๆ เนี่ยเนาะเชอเนาะ จะได้บ่ต้องกิ้งไปไสเนาะ คัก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 
คักนุ่มคักช่ำ
โดย ได้หาหมวกมาใส่เด้อ จะได้หัวน้องงามๆ เด้อจ้ะ หาหมวกมาใส่เด้อ จะได้หัวเปบ่เชอ จะได้หัวเปคือแบบนี้บ่ <laughs> เฮ็ดน้อง เฮ็ดน้องตกนะ
หมวกบ่ได้ ยังบ่ได้ซักซ้ำบ่
ได้ใส่หมวกเอ้าเนาะเชอเนาะ
อันนี้พ่อบอก
นั่นของบ่าวบุญน่ะนะบ่าวบุญสารวัตรเพิ่น
โดย นี่ก็งาม
ไปซักไว้เลยเนาะเชอเนาะ
อันนี้ก็ได้เนาะ
โดย พอดีเลยพี่น้องเอ้ย
พอดีนอนเลยเป็นไง
โดย แม่ก็หากินข้าวกินน้ำระหว่างลูกอันนอนเนาะ เอาแรง
กินน้ำก็จะน้ำ น้ำกันก็ได้
อาบน้ำ อาบน้ำ ไป ไป ให้แม่เพิ่นอาบน้ำอาบในพี่น้องเนาะ ให้น้องนอนพักผ่อนก่อน ให้พ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนเตรียมตัวบัดนี้ บ่ดีคือสิเผาบ่ บ่ได้ออกไปบ่
จังว่าว่าสิออกไปหาซื้อเครื่องของอยู่พี่น้อง
เออ แม่นแน่เนาะ
ออกไปอยู่
มีหมู่หลายคนอยู่ดอกเฝ้านำกันเนาะ โดย ป้าป้าสาพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวให้พ่อกับแม่เพิ่นเตรียม
ขอบคุณหลายๆ
โตโดย
ที่นอนนุ่มๆ มาฝาก
โดย โดย
ครับ
<laughs> บ่ต้องซื้อนะพ่อกับแม่ เดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้เอามา ป้าลุงเอาอา <laughs> เตรียมตัวเนาะเชอ เตรียมตัวรับพ่อน้องๆ เนาะ น้องยูริพี่น้องเอ้ย ไผมาไปเบิ่งดู เอ้ยบิวมานะ เบิ่งดู โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ลาพี่ลาน้องเด้อเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้า มาหาน้องอีกบ่ เจ้าอยู่นำน้องเด้อ อยู่นำน้องเด้อนะ เอ้ยบิวก็มาเด้ เอ้ยบิวก็มาหาน้องคือกัน น้องเชอก็มาหาน้อง เอ้ยบิวก็มาหาน้องมานี่ ไปถ่าเอ้ยบิว ถ่าดินน้ำบิวเด้อ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเด้อเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ อย่าเสียงดังเด้อ น้องตื่นเด้อ